ครับสวัสดีครับวันนี้กินข้าวบ้านพรานพรครับ มี นี่ครับ ลูก นะครับลูกหมูลูกหมูนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ใส่เลือดสดมานะครับ แล้วก็ ไข่เจียว นะครับ นี่ไข่เจียว แล้วก็นี่ครับ ปลาร้าสับ แล้วก็ผักนะครับโอ้โหผัก
เดี๋ยวยังมาไม่หมดเดี๋ยวมา
นะครับยังไม่หมดพริกนะครับนี่พริก นี่มีโหระพานะครับมี ยอดของ ลิ้นฟ้านะครับ สะเดา นะ มะเขือ มะเขือพวง เด็ดมาสดๆนะครับเนี่ยไม่ได้เองเลย นี่น้ำปลาพริกป่นครับอันนี้ของดี มีพริกสดด้วยครับนี่ โอ้เด็ด อ่าเด็ดครับเด็ด นี่ครับกับข้าวเราวันนี้ เป็นคัดซีไก่นะครับนึ่งสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมีน้ำซุป โอ้โหสุดยอดมาก นี่ครับ โอ้ถ้ามีกลิ่น ออกนี่หอมมาก นะครับ สุดยอดนี่ครับ ครับเจอกันกินข้าวครับผม ครับสวัสดีครับ ได้กินข้าวบ้านพรานพรครับ ถ้ามาได้ต้องเป็นวันศุกร์แน่ๆครับ โอ้ในถ่ายดูแล้วมันมี โอ้กับข้าวสุดยอดมากนะครับ น้ำซุปของ อ่า นึ่ง คัดซีไก่นึ่งครับไข่เจียว น้ำปลาพริกป่นปลาร้าสับนี่โอ้โหพระเอกเลยครับ แล้วก็ลูก
ครับ
นี่ผักนะครับแล้วก็ถ่ายแนะนำไปแล้วครับวันนี้ มาครับลุยครับพี่พร หืม อีกอันนึงครับโอ้โห
นี่อ่ะ นี่โต๊ะหน่อย แกงขี้เหล็ก
มากินข้าวด้วยกันครับ
ครับ
มาครับอีกครั้งนะครับ
แกงขี้เหล็กครับ
โอ้โหแกงขี้เหล็กครับเนี่ยต้นนี้ครับต้นนี้
ต้นนี้แหละ
อืม เนี่ย อะไรครับ
แขนไปโดนหม้อข้าว
อ๋อ นู่นนะน้ำมันกระเด็น โอ้กลับมาโอ้ผัก สุดยอดมาก โอ้โห อะไรก่อนดีครับ
ไข่ทอด
พี่พรไข่ทอดผมเล่นนี้ก่อน อืม พี่แยงมา
ครับ
อืม
เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บเดี๋ยวแป๊บ
มีมีมีไอ อืม พริกไทยหอมพริกไทยเยอะครับ อืม
อาจารย์ใส่ข้างครับ
อืม
ใส่เลยอาจารย์ใส่ทางนู้น
อืมอืม
เออใส่ทางนู้น ถนัดถนัดเออนั่นแหละอันนี้ให้พี่พร
อืม
มันมากินนะ
เอา
อืม
ใส่ เดี๋ยวโดนกล้อง จะเก็บให้ก่อน อร่อยไหม อือหืออือหือ อร่อย
อืม
ขอ
ยอด
อืม
เป่าก่อน
อันเนี้ยเห็นแตกแล้วพี่ก็นึกถึงแตก
จระเข้ตายนะ
ไม้กอด
เป็นไง
ร้อน
อืม
ร้อนเลย
อืม
เป็นไง
อืม เรือพวง
ได้ได้ต้นไหนนะ
หลังครัว
ต้นเหรอ เออเห็น
เห็นไหม
นึกถึงอาจารย์อยู่แล้วมะเขือพวง
วีพรใจเด้ออันนี้
จ้ะ เอาเลยอาจารย์เต็มที่โอ้กับข้าวอย่างนั้น กินเป็นสิบนะ
มีโต๊ะจีน
อืม
โต๊ะจีนอายอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้เอาข้าว
อือหือ อืม อืม พริกพริกในแก้เลี่ยน
พริก
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ธรรมชาติ
ทนไอ้หอมไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมนี่น้ำล้างมือจุ่มมือเด้อ นี่ค่ะคือ ทนไม่ไหวใช่ไหม เขียนค่ะ เขียนให้ยาว ลง
ดอก
ยอดสะเดา
กินไม่ถูกนะเนี่ย
อืม กินที่ไหนถูก มะเขือเนี่ย อืม แตงกวา ตลาด ทำไม ลงไปเลย อือ เสียงกรอบนะ ใกล้ๆ
อืม เป็นแกงขี้เหล็ก
แกงชิมยัง ร้อนน่ะยายอิ่ม
จระเข้ตายปะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
อืม
มา
อืม
ต้นนี้ใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
เตี้ยเนี่ย
ไม่เห็นมันแตกวะนึกถึงอาจารย์
ยอดยิงเลยเป็นยอดยิงนะ
อืม <laughs> เห็นผักอีไหนก็คิดถึง เนี่ยไอ้ผักไข่กานะ นึกถึงแต่อาจารย์โอ้แตกแล้ว นึกถึงว่ามันมันจะมากิน
อืม พอ
ครับ
อืม เผ็ดนะ
มันกำลัง
กำลังกินอยู่ครับ
กำลังช่วย ทำไม่ถึงกินนะเนี่ยเพราะว่ามันหวานเนี่ย จำไม่ค่อยกับข้าวหวานอ่ะ ไม่รู้เลย
ชอบ ชอบเปรี้ยว
อืมใช่เปรี้ยว
ครับ เผ็ด
ใช่ ไม่รู้ว่าอาจารย์ไม่ชอบกับข้าวหวาน
อืม
เพราะว่านี่เขาใส่น้ำกระเทียมดอง คนไทยอ่ะ
ใช่
คนไทยเขาใส่กระเทียมน้ำกระเทียมดองก็เลยหวาน
อืม
อือฮึ ต้นนี้สองต้นนั่นเหรอ
อืม
ผักไก่กา
อืม
มันได้น้ำไปเลย
อืมใช่มันมันชุ่มชุ่มตลอดนะ
อืม มันก็แตกใหม่อาจารย์
จิ้มปลาร้าสับ
อืม ผัดถ้าผัดติด
กรอบ
ใส่กากหมูนั่นน่ะอาจารย์ เหนียวว่าไม่รู้
อืม
<laughs> อุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีกอาจารย์ลองชิมดูมันเหนียวไหมกากหมูน่ะ
ต้องพิสูจน์
ลองพิสูจน์ขนาด ลองที่ละมัน เหนียวแล้วมั้ง
อืม เปรี้ยวแล้ว
เปื่อยยัง
ไป
<laughs>
อืม
มะเขือพวงลูกสวยให้จัง เบานะร้อนเป่าก่อน
เห็นน้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยไหลลึกนะเนี่ย
อืม
<laughs> อาจารย์
ถึงถึงกดไส้เลย
โอ้ my god
นะ ไหลลึกเลยไงนิ่งๆอ่ะ
เหมือนกับสะเดา ข้างบนเงียบ ข้างล่าง โอ้โห
ข้าวมาอืม อืม
อ่ะอืม อืม
ถ้าอาจารย์ไม่มาก็คงเมาอยู่นั่นไหนอ่ะ
กลับมาอาบน้ำมา
อือหือ
ไปไหม
พี่คิดไปแล้วอาจารย์
รอต่อ
ต้อง ยังไงต้องมาอาบน้ำเพราะว่าฉีดยาไง ทีนี้ ก็เลยต้องบอกว่าอาจารย์มา
ไม่ต้องบอกกับหมาอยู่แล้ว
อะไรนะ ใคร
พี่เนี่ย
อือหือต้องพี่ต้องมาอาบน้ำก่อน ใช่ไหม
พี่เหม็นยา
อือหือ <laughs> แหมพี่ จะนึกว่ากลัวจะแบบจะนั่งแช่กินกับเขาวะที่
ทุกอย่างเข้ากัน ต้องมือบ้าง
แสบมือ
ต้องมือ
ข้าวกับบูดฮะ
อืม
ข้าวกระบุ
ความบุด อืม
เป่าอะ หมา
ไม่ใช่สองตัวป่ะ
อืม
วันนี้ตวง
โอ้แกงขี้เหล็กอร่อยเดี๋ยวต้องเป่าครับ
อืมอร่อยไหม
อมกันเนาะ
ต้องกินร้อนๆถึงอร่อยจัง
อืมอืมแซ่บ อาการไม่เกิดนะ
ใส่เนื้อใส่เนื้อปลานิล
อืม
อะไร
แกงขี้เหล็ก ใส่เนื้อปลานิลไม่ได้ใส่เนื้อปลาทูไม่มีปลานิลก็ใส่ปลานิล ทุกคนก็ได้กินผักกับอาจารย์นะอาจารย์มา
แน่นอน
อืม ก็คือแบบ
อืม
เก็บถั่ว
กินผัก อะไรนะ
เก็บถั่ว
เค็มรสเลยนะ
อืม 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 คน เหนื่อยเหรอ
ร้อน
วันนี้ร้อนมาก
ว่าไง
วันนี้ร้อนมาก เพราะว่า ลมไม่มีครับ ลมหายหมด นี่นะขี้เหล็กนะ <coughs> อืมยอด
แกงธรรมชาติ
อืม สิ่งนี้
เบ๊ะ รถมา
สิ่งนี้อย่าไปซดนะ โอ้โห คือวันนี้มันมีมันเคลือบอยู่ครับ
ไม่ต้องไปเรียกนะ เห็นนิ่งๆนะครับ
อืมยาใช่ เขาลงมาได้นะ
ใช่เลย
ไส้ลวก อืม เด็ดขาด อืม อืม อืมมะเขือพวงกรอบมาก อืม เนี่ย อืม
อืม
อืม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  อืมอืม
มุดไป มุดเข้าไปมาทางนี้ ออกมา
อืมสุดยอดเลย
อืม
ยอด
มา
อืม อะไรวะ ทุกอย่างเลยอะ แจ่วเปรี้ยวนี่ ที่หนึ่งเลยผมชอบนะ แจ่วเปรี้ยว
พอละ อย่านี่ให้หมด
แจ่วเปรี้ยวเข้าทุกอย่างเลยนะ
เน้นกับ
อืม สุดยอด
น่าอร่อย
มันมีมันมีเพื่อนกินเนี่ยไม่อร่อย
อืม
ถ้าเดียวดายก็
ใช่มันก็อย่างนั้นนะที่เราเนี่ย
มันต้องดูคนอื่นกินด้วย เอ๊ะ กิน
กินเงียบเงียบมาเลย
อืม แงบ เตรียมตัวตายงั้นน่ะ บอก
ยังไม่เต็มใจกินนะ
อืม เหมือนโดนบังคับอ่ะ เหมือนหมอว่ามึงกินนะบอก เตรียมเตรียมตัวตายแล้ว เฮ้ย คือเรากิน โอ้โหชอบนะ
กินเหมือนกินแซ่บแซ่บๆไม่อร่อยไม่อร่อยนะ
อืมเส้นหอมมาก
พริกไทยห่อนึงมาใส่ กระเทียมอีกเก้า เก้ากีบใหญ่ๆอืมก็ตำให้อาจารย์
ไม่ต้องเครื่องถึงพี่
ครับแล้วก็พริกแห้งอีก
มันจะอร่อยมาก
แล้วก็ตะไคร้อีกสามต้น
อืม ต้องเครื่องถึง
อืม ใบมะกรูด
อืม
ถ้าไปกินถ้ากินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยนะอาจารย์เนาะ
เนี่ย บอก
พูดถึง
เมื่อคืนผมไม่กินข้าว
อาจารย์ก็ขึ้นไปเลย
ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่มีเพื่อนกิน
อืมใช่
เมียก็นอน
ต้อง มีคนกินด้วย
เด็ก มากินเนี่ย คืนนี้เองกินกับอะไรวะ
อืม อันเนี้ยยังร้อนอยู่เลย แกงเรียกเนี่ย แกงขี้เหล็กยังร้อนอยู่เลยอ่ะ พระเจ้าช่วย
บูด
โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ลองดูมันไก่ มัน บูดป่ะ
เป่านาร้อนนา
อืม ว้า
ร้อนนาเป่านาพอแล้วเหรอพ่อ
โอ้ ว้า
โอ้พี่พอแล้ว
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เต็มคาราเบล
อืม
ไม่ไม่ไม่กินให้หมดนะ
อืม
เองอ่ะ อาจารย์ถ้าไม่กินหรอกมันหวาน
ไว้เช้า
อุ้ย
อ่า
หน่อยเดียวเอง
อืม
อะไรล่ะ
ทานข้าวนะ
อืม
อาจารย์ไม่เน้นข้าวเน้นกำมังอาจารย์เน้นไม่เน้นข้าวเน้นกับ
มีผักด้วยนะ
ผักด้วยโอ้มันหลายอย่างไปไหนอีกอะ
เดี๋ยวผมมา
อ๋อ <laughs> ชีวิต
อะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอ ชุมพร
อืม ไวมากนะ
ไหวไหมยังไม่ทันจะยังไม่ทันจะถึงยังแขกยังไม่ได้กลับเลย
เออ โอ้ไวมากเลยอะ สุดยอดเลย
แขกบอกจะยังไม่กลับเลย
เออ สุดยอดมาก อ่า ครับโอ้ ขอบคุณบ้านพานพรที่ทำกับข้าวให้กินนะครับอร่อยมากครับสวัสดีครับ พานพรเข้าน้ำแล้ว อ้าว